ร้านค้าแลกจำกัดที่เราสามารถใช้ Black Crystal ซื้อได้ เราควรจะต้องซื้ออันไหนดี สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำว่าเราควรจะต้องใช้ Black Crystal ซื้อดีไหม จากการแลกจำกัดเขาจะมีเวลาแบบจำกัดนะครับ ของบางอย่างเนี่ยก็จะทำการรีต่อวัน อย่างเช่นพวกหินอัปเกรดอุปกรณ์ พวกนี้จะจำกัดต่อวันนะครับ เราก็รอ refresh แล้วก็ซื้อใหม่ได้ หรือจะเป็นในส่วนของกุ้ง lobster ก็จะสามารถซื้อได้ต่อวันนะครับ 200 ได้รับ 50 ถาด ถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก หีบอัญเชิญอุปกรณ์ก็ 200 ซื้อได้นะครับต่อวัน มีกล่องสายสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็ซื้อได้แบบต่อวันด้วยกัน น้ำยา EP นะครับก็ซื้อได้แบบต่อวัน ถ้าใครเร่งเลเวลของเหล่าจอมเวทเนี่ยก็น่าซื้อนะครับ แต่ส่วนของบางอย่างเนี่ยจะจำกัดต่อบัญชีนะ อย่างเช่นชิ้นส่วนจอมเวทระดับ SSR หรือจะเป็นในส่วนของเม็ดพรสวรรค์เศษเสี้ยวเจตจำนง ชิ้นส่วนเจตจำนง แล้วก็ผนึกเจตจำนง ถ้าถามว่าคุ้มไหม ต้องบอกเลยว่าในร้านค้านี้จะค่อนข้างคุ้ม แต่ไม่จำเป็นต้องรีบแลกรีบซื้อ เพราะว่าถ้าเรายังรอเปิดอาสตาอยู่ บางทีที่เราเพชรมีอยู่อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ฉะนั้นในส่วนของ Black Crystal เราอาจจะต้องเก็บไว้ก่อน ถ้าเราต้องการซื้อจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมก็จะแนะนำให้ซื้อ lobster นึ่งอันนี้จะคุ้มมากกว่าหีบอัญเชิญอุปกรณ์ เพราะว่าเราจะได้รับถึง 50 ถาด และเขายังเพิ่มโอกาสการได้รับอุปกรณ์เนี่ย 30%ด้วยกันนะครับ เหมือนเราลงได้ 50 รอบ การลง 50 รอบอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีและ 3 ชิ้น 4 ชิ้น แต่แน่นอนนะครับเราต้องใช้ stamina ในการลง แต่บางทีเราใช้กุ้งดำไปลงคู่กับ buff กิลเนี่ยยังไงมันก็น่าจะได้ค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าเยอะถึงเยอะมาก ส่วนถ้าเราอยากพัฒนาตัวละครนะครับ ก็ให้ไปซื้อในส่วนของเศษเสี้ยวเจตจำนง ชิ้นส่วนเจตจำนง แล้วก็ผนึกเจตจำนงอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนถ้าถามตรงนี้เม็ดพรสวรรค์คุ้มไหม ถ้าเทียบกับ stamina ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่าเราจะได้รับ 3 หีบด้วยกัน แต่ละหีบเนี่ยเราก็จะได้รับถึง 20 เม็ด ถ้าเทียบ stamina ที่เราไปลงเนี่ยมันมากกว่า 150 อยู่แล้วนะครับ ส่วนเม็ดพรสวรรค์หายากเราอาจจะตัดทิ้งไปเพราะว่าจะมีหลากหลายกิจกรรมที่เราจะได้รับ อย่างกล่องเลือกก่อนหน้านี้นะครับผมก็ยังเหลืออยู่ อ่ะกล่องอันนี้นะฮะเห็นไหมหรือจะเป็นกล่องอันนี้นะครับก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องเลือกระดับหายากอยู่แล้วนะครับจากหอคอยเกียรติยศหรืออื่นๆ เม็ดระดับทั่วไปอ่ะจะหาค่อนข้างยากมากกว่า ฉะนั้นถ้าจะซื้อจริงๆก็ซื้อในส่วนของตรงนี้นะครับซื้อไปเลย 3 ครั้งเพราะเขาจำกัด 3 ครั้งด้วยกัน ส่วนหินอัปเกรดถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อ แนะนำให้ซื้อหลักๆจริงๆเนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 อันนี้เท่านั้นนะครับจะเป็นกุ้ง lobster นึ่งที่เราต้องซื้อต่อวันกับหีบพรสวรรค์แบบทั่วไปนะครับคูณ 3 อันนี้ซื้อได้เลย เพราะจะใช้ค่อนข้างเยอะ เราจะได้ประหยัด stamina ในการลงด้วย ส่วนอื่นๆสามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะครับสรุปเลย lobster นึ่งซื้อทุกวันคุ้มเม็ดหีบเลือกเม็ดพรสวรรค์ทั่วไปคุ้มเศษเสี้ยวเจตจำนง อันนี้ก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าพัฒนาตัวละครไปได้ค่อนข้างไวเม็ดเราก็ต้องรอต่อเดือนในการอัปเกรดเลเวลของ skill ยิ่งถ้าเราจะอัปเกรดเลเวลของอาสตาด้วยแล้ว อันนี้อาจจะไม่เพียงพอนะครับ120 เพราะว่ามันใช้เยอะมากๆ การเสียไป 1,200 เพื่อได้ 120 คุ้มค่ามากนะครับ แต่ไม่ต้องซื้อก็ได้ ส่วนกล่องหีบอุปกรณ์เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย นอกนั้นแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ ผมก็มาแนะนำประมาณนี้ในการเลือกร้านค้าจำกัดเวลาว่าเราควรจะต้องซื้ออะไรดี ส่วนตัวเชียร์กุ้งครับ <laughs> กุ้งเนี่ยคุ้มสุดแล้ว ตัวหลักตัวรองผมก็ซื้อหมดนะครับ50 เลยนะ ถึงแม้ว่าเราอยากจะเก็บเพชรแต่มันก็อดใจไม่ไหว เพราะไม่งั้นต่อให้เรามีตัวละคร แต่ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ก็กลากอยู่ดีนะครับสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ